จิ๋วแต่แจ๋วนิสสันม๊าสปี 2020 เข้าใหม่เครื่อง 1,200 รถไม่แรงเอาไว้ซื้อแกงกับส่งลูกโรงเรียนนะคะ ใครสนใจอยากจะได้คันนี้นะคะ ทักให้ไวเลยปี 2020 ไมล์น้อยมือเดียวป้ายแดงนะคะ มีให้เลือกถึง 2 คันด้วยกัน เดี๋ยวตามไปชมอีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้เป็นปี 20 289,000 บาทจ้า มีอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับรถที่เข้าใหม่วันนี้นะคะ เก๋งเล็กเครื่อง 1,200 ของเรานิสสันม๊าสมือเดียวป้ายแดงที่สำคัญใช้งานน้อยนะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีนะคะ เราคัดรถสวยมาฝากลูกค้า แล้วก็ยังมีในส่วนของสีเทาใหม่นะคะ นี่เลย แล้วก็มิตซูก็มีนะคะสำหรับขวัญใจมิตซูนะคะ เก๋งเล็กเครื่อง 1,200 ประหยัดน้ำมันนะคะ ใครอยากจะเอาไปส่งลูกโรงเรียนก็ทักมาได้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ นี่เลย พิกัดของเรานะคะ สี่แยกตาปานนะคะ มีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ